ตั้งชื่อเฮียอะไรเนี่ยน้อง
เอ่อรหัสรหัสเพื่อนผม
เฮ้ย
เพื่อนหรือแฟน
เพื่อน
เออ
ไม่แผ่วเลยน้องตั้งหน่อยหายหายจากกูไปเลยปะเนี่ยยังยังนะ
หายไม่หายเพื่อนคนนี้เพื่อนพี่คนนี้เพื่อนจริงคนนี้เพื่อนจริง
โอเค
แต่เคยชอบอยู่แต่อันเนี้ยเก่า
เอ้ย
เออ
ไปแล้วเก่าไปแล้ว
น้องอ้ำ
เล่น
เอ้ย
พี่รู้ว่าเมื่อก่อนเคยตั้งชื่อคู่ด้วยนะกรหัสผมอะเออคนนี้เลยพี่
กับคนนี้เหรอครับ
เฮ้ย อิจฉาแล้วเนี่ย
<laughs>
<chuckles>
เออเฮียอะไร
แก้เขินแก้เขิน
ซึ้งละ ไม่คือคือคือ
เออ
แล้วทำไมเลิกตั้งแล้วล่ะน้องก็ไปคู่กับคนอื่นแล้วเหรอครับ
มันมัน ใช่เขาเขาไม่ได้คุยกันแล้ว
แล้วทำไมมึงยังเล่นไอดีเขาอยู่เนี่ย
เอ้าเพื่อนกันเลยพี่
ชอบเหรออาจจะแฟ
อ๋อ
มันอยู่ลองมันอยู่ลองค่ะพี่อ้ำเชื่อหนู
เขาเคยพูดแบบนี้ไหมน้องอ้ำ
เอ่อไม่ไม่เคยพี่เขามีคนใหม่แล้วเขามีคนคุยใหม่แล้ว
อ๋อโอเค เอาใหม่อีกแล้วเหรอไหนบอกไม่มีแล้วไง
ไม่เขาเลิกกับเขาเลิกคนนั้นเขาหาใหม่ได้แล้ว
โคตรเจ้าชู้
เอาแล้วมึงมาเป็นอาหวังอะไรตรงนี้ล่ะน้อง
ไม่ใช่ผมไม่ใช่เอาหวังผมบอกแล้วผมเป็นเพื่อนเขา
เออ
ไม่แล้วน้องลองคิดในมุมแฟนเขาสิน้อง
ตั้งชื่อคลิปนี้ไว้ยังไงดี
เขาเคลียร์คนของเขาได้
พอแล้วพี่ <chuckles>